ขึ้นมาหายบ่งมาหายบ้างหายแล้วก็ซื้อดีนี่อ,อันนี้คือกำหนดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนของอีกวั่งอ๋อนคนร้ายขนาดทุกคนเลยขัดทะเลอ่อบอ,อกุ่ซุ่มเจ้าสิผ้ากันไปทงางไหนโอ้บก็ะจะคอยเป้าบอกนี่ปี๊ปี๊ปี๊ป คือเืิอเตือนหวไยอันตรายจุดที่ห้องปกนเขาทุกคนเลตอนนี้สถานียุทิธรรมาราว่าอะไรเนาะที่คือไยนงกไฟปเอโอ้กระทองขีกระเดือกองตงให่ต้งมูัใหญ่ขังเสียงเอา เราแนวเรามาเที่ยวตลอดเราแนวนีว่คือภายในนะทุกคนนี่คือภายในแอ,อนรออนอน์นรี่เย็นมสั่งนนท์ขลับะไรปับอะไรขยันอะไรต้องปรับปลกหลอยไป <laughs> สื้อวัดแล้วมานอนี่ไม่รถนมีอะไรได้ดีที่สะดวกสบายไปด้ยสายไปวันดึ้คืนนเที่ยงคืนคืนมาหายมอมหาย ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนของอีกวันคุ้มคุ้มสุดคุมค้ม,มในราคาแค่ร้อยห้าสิบบาทม,มันเกิดแล้วสุดเอริทุกคนเลยทุงที่ผูกล่องนี้จ,จน,น,น่มจุ่มโห็นนู่ต้นแม่โมห็นน้องคนมันไก่เนาะ <Okay. S 2> ขั้นเราแล้วกับขั้นส,ดสเดี๋ย้เห็นว่าโอ้ตอนโค้งนี่ยเป็นตะยานเนาะราแนี่เนาะกูทุงที่กู อ,อันนี้คือหลักทไทยชมนาะอคนุณน,นบคุณโท่ายอะไรกันไห,นห้ทุกคนเน่ยหลักไายให้ทุกคนเบิงนาะในเบิงคืกัรว่าบางคนอาจะเคยเห็นนะนะแต่ว่าค่อยมากได้เห็น้วค่อยต้องทายเบืง้งว่านี่คือข้างในภายในของมูเหลือมหยักหรือว่าขี่กระเดือนก็นไไ้เนาะ คือกัน เสไปขึ้นลงขึ้นลงขึ้นเรียงปกติ normal แน่นาะเอาเดี๋ยวรอติดตามอีกต่อไปเนาะว่าใอยสิเป็นลงอยู่ไซเนาะเดี๋ยวลงเดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่งอีกเนาะแม่นอันนี้คืออยู่ข้างในเดี๋ยวเพื่อนที่หายนะทุกคน เดีสิพากันไปทางไหนโอ้ผหผัดอัไรี้ไปได้บ้าเนี่ยแทกสุดซูมมือคอยพี่ป่านะประเทศไทยมันใครจะต้นใส่ร้บไส้ทนนี พร้อมสุดวกสบายของเมืองไทยสุดยอดอย่างดีนะมองมาเลยว่ะพร้อมสุดวกสบายในอาราผืนนึงเลยไปเลยทุกรอบทุกคนเต็มกับทุกรอบนะคือติภาพอยู่ทุกคนได้เห็นนั่นแหละใครไม่น้อยใจอให้เบิรงดแมนแมนแมนมองเลยบอกครบคนขามจังทุกที่นี่แหละคือเสน่ห์ของเมืองไทยของประเทศนะความสุขสบาย นะามเป็นระเบ,บียบนะสุดยอดเลยที่เรเริ่มมาแล้่นนเห็นาสังเ,เ,ก,เ,ก,เกเราจะเริ่มต้นแลวกันเี้เริ่มแล้วตรงโบยแย่งกันบอกบาเน่ยจะาบุีครับไปแย่งกันอ่ชีว่าโบ้คยบอก่ายละเอีดพวกเนี่ยคนก,ก,ก็จะามาโอ้โหชีตูนี่อันอนี้คือเที่ยวเนาะแม่นั่นนี่คือเตรียมมากึ้นเตรียมมากขึ้นรถลนี่เตียมมารอขึ้นรถเตียมมารอขึ้นรถไฟหรอขึ้นรถไฟฟีทีเอ็ม แลว้วเพื่อจะมีแบ่งช่องขีดแบ่งเป็นชัดเจนเลยเจ้าเบิง้งชัดเจนมากใช่เบล่าเนี่ยใส่ชัดเจนใช่ไหมอ๋ออันนี้คือเป็นช่องดีกว่าในพื้นยืนนะแล้วอาจจะมีช่องทางออกไหมครัถ้าบอกอาจจะมีชช<อ>ลูกชิ้นซอชที่อออกอ๋อชัดเจนชัดเจนหมอบเอาเนี่ยโอ้ขักเนาะอืมหอบปั๊บเลย S <S <S ส่วนมากมีแต่ศร้าทางศาสตร์อยา่ายารโนบาแนวนเนาะอชนอนี่ทุกคนเบ่งนะเพรวานันไปินเบียหรือรว่าพนอาจจะไปเบ่งเอียงเกาะอิสลามหรือว่าจากนีนเรียอนเขาจะว่า,าวมาเมืองไทยละะรวก็ไม่ดมาเที่อว่รับ่สุดยอดนี่แหละเป็นจุดทีหวาน นึ่งเลยเป็นยังชาวทหารขับม,มามันสะดวกสาวบายแหละอู้ยึกมีความปลอดภัยนะ oh. แต่ละชุดเราก็อก็จะมีเจ้าหน้าที่เห็นบ่ขึ้นนี่ก็จะมีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยคือกันโอ้ oh, มีเจ้าหน้าที่บ่ไหมอ่ะใส่เจ้าหน้ oh. าเจ้าหน้าที่บ่เนี่ยเจ้าหน้าทีู่สุกเลยก็จะด,ดูแลเรื่องความปลอดภัยอยู่ในเนี้ยนขะ oh. นออกแลนไฟ่แลน,น,แนมาแลนเข่า่็จะคอยเป่าบอกบีบปี๊ปปี๊ปปี๊ปคือเพื่อเตือนว่าเอ้ยอันตรายชุดที่เห้องข้อเข่านี่แหละเป็นนันบอกเรื่องที่ว่า สุดยอดเพิ่งมาตอนนี้ค้นรถพิจาร์เลี้ยงหลังตักหรือว่าเลือกพ่จารจัดแคลอี้เป็นระเบียบเพื่อรอที่จะเข่าเพื่อรอที่จะขึ้นรถไฟพ<ม>ีเอสนี่แหละคือองค์เป็นระเบียบของเทางชาวตากท่าไมาเห็นการชื่นชมชื่นชอบ,ชอบ,ชอบตอนนี้เขาอยู่เขาอยู่สถานีใดเนี่ยตอนนี้เขาอยู่สถานีไปสาลายแดงโอ้สาลายแดงนะทุกคนสาลายแดงเขาอยู่ตอนนี้ เขาอยู่นี่สั้นสั้นฝ่าว่าเขาอยู่นี่ยเขาอยู่สั้นสูงสุดโอ้โมันมีหลายสั้นเนี่ยแต่ว่าที่เขาอยู่นี่ตอนนี้สั้นสูงสุดไม่ทราบไปแล้วแต่เน้นว่าเป็นระเบียบของเมืองไทยเมืงแบบแต่ก็จะข้างล่างก็เปลยมีชาวต่างชาติเป็นชาวต่างชาตินะอาจจะเป็นฝรั่งเนี่ยเทเบเอเชียเขาในแหล่งเยวเลยเนาะแทเบติเซียน่ะเป็นอินเดียละกับมียุโรปก็บ้าณนี้พวกสหรัฐพวกนั้นพวกขีดนอกไปพวกฝรั่งเศสพวกยุโรปนะ ขากระบากเนี่ยน้องชอแต่กับมาแต่ชาติเจ้าภาพคนมาช่องคำเทือนี่ก้นก็ะไล่ถือถือเลยบมีว่าสีบ้าเบาบางลงโบมีได้แห้งายขึ้นนับมือเนาะ้แต่ละพอยังคือไร่หนึ่งข้าเจ้ามาข้าเจ้าวัวมาสื่อเลยมาที่เที่ยวเมืองไทยมาแล้วสนุกมาแล้วต้องคทิร์นกับท่ายลุท่ายคลิปอวด โปรโมดก <lod? S 3> ็เป็นอะไเป็นการโปรโมดค่ายแบบวดวดมู่วดคู่ว่าเฮ้ยเขาเดินมาเที่ยวประเทศนี้แล้วนะแม่บ่นละวดมู่คู่มันบริเป็นการอวดมันบริเป็นการแบบไอ้ยังเขาเอียนยังบริเป็นการแบบโปรโมดดอกแต่ว่าเขาเจ้าเคยรู้หรือไม่ว่านั่นแหละคือเป็นการโปรโมดที่บริตั้งตัวหือการข่ายแล้วลง ในช่องของตัวเองเพก็ปวดมือปวดมือว่าเฮ้ยได้มาประเทศนี้ได้มาเที่ยวบอนนี่ตัวไปประเทศนี้ตัวได้เที่ยวเพราะบอนนี่โอ้นนี่นี่คือคือความหมายที่ว่ามันก็เลยสั่งในประเทศไทยนอยู่ดังไปเลยย้อนว่าใาญ่กว่ขนาดเอียงก็กระป๋อมใหญ่บ่ กระป้อมญ่กันยังไอ้สายพันธุ์คอมโดโอ้สายพันธุ์คอมโดใช่ครับเป็นไอ้ทั้งแถบเอเชียรหรือว่าซารัดเนี่ยหรือว่าไอ้ยังบอกเขาว่าอะไรยุโรปยุโรปอเมริกาใตา้อ๋ออเมริกาใตา้ที่พวกวีพวกสัตดอยู่ได้อันนี้ก็ได้สืบสายเลือดมาจากตรงนั้นเหมือนกันนะ<อ>เขาเอิญอยู่ประเทศไทยก็เจ้าเอิญตัวเงินตัวทองอันนั้นก็เป็นตัวหนึ่งที่ว่าดึงดูดนักท่องเที่ยวเขาสมควรถือกันอะ ทุกคนเนาะี่นี่กะพามาบเบิงบรรยากาศของสถานีรถไฟก็ว่าได้เนาะมาแนวเนาะน,นี่แล้วก็ลอติดตามอีพีต่อไปเนาะว่าข่อยสองคนสิผ้าทุกคนไปเบิงยังอีกไปเที่ยวยังไปทวงยังก็ว่าได้เนาะสิ่งที่บบเคยเห็นกะอาสิ้าไปเบิงมาวแนวคลิป<ม>น,น,นี้พี่นี่กะพอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีครับ